อยู่ที่รถคันต่อไปค่ะ ปิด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  มันแล้วมันแล้วโอ้โห นี่รถขนอะไรเนี่ย โทษนะครับนี่ขนอะไรเหรอครับเนี่ยขนเยอะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถอนหมายถึงข้างหลังเนี่ยขนอะไรอ๋อคือลองเอาเอกสารไปดูเลยครับ ได้ขอดูหน่อยสิอ๋ออันนี้คือขนถ่านนะคะแต่ถ่านมันเป็นสีนี้เหรอ เฮ้ยถ่านมันเป็นสีนี้เหรอมันเหมือนทรายเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าก้อนกรวดต่างหากโอ้โหไม่ถูกต้องเลยถ่านกับก้อนกรวดมันคนละอย่างกันสินค้าก็ไม่ใช่แล้วเราต้องทำการยึดสินค้าไว้ รายการสินค้าไม่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลต่างๆในสมุดเดินทางก็ถือว่าโอเคแต่ฉันเจออะไรอย่างหนึ่งดูนี่ นี่เลยวันหมดอายุ มันมีวันหมดอายุแล้วหนังสือเดินทางเขาเดินทางไม่ได้นะคะเราต้องเอาวันหมดอายุติ๊กเข้าไปแบบนี้นี่นายเดินทางมาได้ยังไงเนี่ยต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่เข้าใจไหมนี่มันผิดกฎหมายนะเข้ามาในนี้ไม่ได้เด็ดขาดเราต้องเช็คก่อนในนี้แอบเอานมเปรี้ยวหรืออะไรเข้ามาไหมกระจังรถยังโอเคนะคะ ไฟหน้าแตกหนึ่งดวงป๊าบ อีกนานแค่ไหนแล้วครับคุณตำรวจผมต้องรีบไปนะครับอย่าว่าแต่ไปเลยแกไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละฉันจะเช็คล้อโอ้โหยางแบนด้วย จากการที่ฉันตรวจสอบมาแล้วนายไม่ได้รับการเข้าเมืองนะบัตรพาสปอร์ตได้ก็หมดอายุ ไม่จริงนะโถ่ ต้องขับกลับบ้านไปเลยไปเลยกลับไปเลยคนเถื่อน ไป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  กลับรถเลยครับ เหลือแค่2คันสุดท้ายเท่านั้นค่ะทุกคน กลับไปแล้วไปต่อพาสปอร์ตด้วยนะเข้าใจแล้วนะ ชึบ แฮ่สวัสดีครับผม มีอะไรผมช่วยไหมครับนั่นมันคำพูดฉัน <laughs> ขอดูพาสปอร์ตหน่อยได้เลยครับ señor ไหนดูสิสภาพรถนี่ก็โอเคนะคะไม่มียางแตกนะด้านหน้ามีกระจังรถพร้อมไฟหน้าไม่แตกหูรถหายอีกแล้วพวกนี้นี่ไปเกี่ยวอะไรที่ไหนมาเนี่ยฮะ กระจกรถหายหนึ่งอันชื่อคนนี้ชื่อว่าอาดาเลตนะคะอาดาเลตชื่อตรงรถที่เขาใช้เป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่บรรจุสูงสุดได้ 7,250 ตาประทับถือว่าอยู่ครบสีของบัตรประจำตัวรถก็โอเคค่ะไม่มีอะไรผิดปกติเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะสินค้าที่เขาพกมาเป็นแกะและแพะและไก่อย่างนั้นเหรอแพะกับไก่ ไหนดูดิ เฮ้ย นายพกสิ่งมีชีวิตมาเหรอเนี่ยนี่มันคืออาหารนี่นาโอ้ยเอามาไม่ได้นะของแบบนี้เนี่ย เราต้องเช็คของก่อน ทำการเช็คของไก่1ตัว2ตัว3ตัวโอ้โห4ตัว นี่มาจากประเทศอะไรเนี่ยประเทศไทยหรือเปล่าไม่ได้เป็นไข้หวัดนกใช่ไหมไม่ได้เป็นครับแต่ถึงจะไม่ได้เป็น เราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาเอากลับไปได้อยู่ดีนะคะ ทำไงดีเราต้องบอกเขาว่านี่นายพอดีว่าเรามีกฎว่าห้ามเอาอาหารเข้ามาฉะนั้นนายไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในประเทศของฉันเข้าใจไหมไม่อนุมัตินายไม่ได้ไปต่อตึงดึงดึงดึงนายคือจุดอ่อนไม่ทำไม วันนี้ได้กินเนื้อแกะแล้ว น่าเกลียดมากเอาไปปล่อยเลยนะ ลักลอบค้าของเถื่อนเหรอ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะเรายังเหลือรถอีก2คันที่จะต้องจัดการคันหลังเนี่ยเป็นรถบรรทุกส่วนคันนี้เป็นรถเล็กๆน่าจะโอเคอยู่ง่ายๆสบายๆ เรามาดูที่ประวัติกันดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะนายมันต้องมีหนวดดิเอาแล้วผมโกนหนวดไม่ได้ยังไงครับ ไม่ใช่แล้วหน้าตาก็ไม่ใช่เลย นี่แน่รูปภาพเป็นคนละคนชื่อเป็นชื่อเดียวกันโอเค ฉันว่าคนนี้เนี่ยต้องแอบขโมยพาสปอร์ตของคนอื่นมาแน่เลย ยี่ห้อรถยนต์ถูกต้องน้ำหนัก 2,000 กิโลกรัมเดี๋ยวผมขอตรวจเช็คหน่อยนะครับว่าคุณแอบเอาอะไรอย่างอื่นมาเพิ่มหรือเปล่าโอเคน้ำหนัก 1,670 ถือว่าใช้ได้ ฉันตัดสินได้แล้วฉันไม่ให้นายเข้าข้อหารูปถ่ายไม่ตรงปกแถมกระจกหูรถยังหายอีกด้วยนายไม่ได้รับอนุญาตในการเข้าไปที่นี่นี่แน่ แต่นั่นอาจเป็นพ่อผมก็ได้นะโอ้ไม่โอ้ย <laughs> แกหลอกฉันไม่ได้หรอกแกไม่ตรงปกอ่ะก็นั่นมันเพื่อนถ่ายผมไม่ได้ถ่ายเองอ๋อรูปแท็กเหรอ โอ้ย มาถึงเช้าที่สดใสวันนี้เนี่ยมีหน่วยข่าวกรองบอกว่า เราจะเจอกับผู้ต้องหาที่ขนยาเถื่อนมานะคะทุกคน มาดูสิว่ามันจะเป็นยังไง เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมีของเถื่อนมาเนี่ยโอ้โห สภาพรถคือแตกละเอียดมากไงลองดูกันดีกว่าเนอะลองอะไรจ้าลองอะไรจ้าขอบัตรประชาชนให้ดูด้วยจำเป็นจริงๆเหรอครับ น่าจะเป็นคนพื้นเมืองนะคะดูใส่หมวกใส่แล้วอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะ สวยแล้วไงโอ้โห ไอ้นี่หนีการจับกุมอ้ายตายแล้ว นี่ เอาละเจ้าหน้าที่ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้มีคนหนีการจับกุมเราจะต้องเปิดไซเรนด้วยนะคะโอ้ยไม่น่าเลยเชียวแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการยึดบัตรมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เบเด้เบเด้ถนนตอนนี้ต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมรถคันนั้นหรือเปล่าน่าจะใช่อยู่เฮ้ยหยุดนะนี่คือการจี้ไม่ใช่นี่คือการจับกุมอย่าตามมาได้คุณตำรวจอย่าตามมาไม่ตามไม่ได้แล้วแกเป็นผู้กระทำผิดแน่นอนต้องมีการขนยาหรือว่าขนของผิดกฎหมายแน่นอนเลยค่ะเงี้ยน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 ชนได้ชนชนได้ชนเฮ้ยเอ้ยโอ้โหชนเองชนเองซะได้ เราต้องรีบแซงขึ้นไปแล้วก็แซงขวานะคะเพื่อปาดหน้าให้มันหยุดรถให้ได้ไม่งั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่ยอมที่จะหยุดรถแน่นอน นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดถ้าแกไม่หยุดรถแล้วก็โทษหนักมันจะกลายเป็นหนักขึ้นเข้าใจไหมโอ้โชคดีนะไม่มีคนอยู่แถวนี้เนี่ยไม่งั้นโดนไอ้เจ้านี่แน่นอนเลยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ตามไม่ไหวแล้วตามไม่ไหวแล้ว เอ๊ะของหน้าของหน้าของหน้าเป็นของฉันของหน้าเป็นของฉัน ประกบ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 แน่ประกบไม่ได้หรอกคุณตำรวจ จังหวะนี้ประกอบเท่านั้น ประกอบเท่านั้นที่จะขังล้อ นี่แน่อ้าว เขาตายแล้วหยุดหนี หยุดหนีเพราะตายโอ้ คุณได้เลื่อนยศแล้วเป็นจ่าและตอนนี้เราได้รับผลงานของคุณจากการจับกุมคนที่ลักลอบหนีของเถื่อน แบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ว่าพระเจ้า เราอยากรู้ว่าเขาขนอะไรมา ของที่มันมาคือมันเป็นของเถื่อนจริงเหรอนี่มันเป็นกรวดใช่ไหม อาจจะมี อะไรบางอย่างในล้อรถก็ได้นะ ไม่มีนะครับในล้อรถไม่มี ในนี้ล่ะปึ๊บ เฮ้ย ในนี้ก็ไม่มีเอ๊ะแล้วเขาจะหนีทำไมอ่ะของอะไรก็ไม่ได้เอามาสวยละ การจับกุมนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต ไหนๆฉันก็ได้เลื่อนยศเป็นจ่าแล้ว นายนะจะต้อง <laughs> มาอยู่ในพุ่มไม้นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวฉันจะโดนลดขั้นเฮ้ยจะกระเด็นไปไหนเพื่อนมานี่ อย่างนี้ เนียนนะเนี่ยดีนะนายใส่ชุดสีเขียวมา เราถึงเวลาที่จะกลับไปที่สถานีตำรวจเพื่อรายงานหัวหน้าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วคนนี้เนี่ยอาจจะกระทำผิดมากกว่านั้นนะคะอย่างเช่นแบบขายยาบ้าให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยขอดูรถหน่อยเราต้องกลับไปที่ชายแดน ใกล้แค่นี้ ฮึบ ถอยหน่อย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  เฮ้ยจ่ากำลังจะกลับสถานี ถึงแล้ว กลับไปยังสถานีนะคะนี่เราต้องซ่อมไม้กั้นด้วยนะเนี่ยโหยถ้าเกิดมีใครทำแบบนี้อีกเนี่ยแป้งว่าเราจะจับตัวเขาไม่ได้นะเพราะว่าไม้กั้นไม่มีเฮ้ยมีคนโทรศัพท์มา สวัสดีครับ
พระเจ้าช่วยนั่นนายใช่ไหม ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีการแทรกแซงกันเกิดขึ้น ฉันอยากจะบอกว่านายรีบนำอาวุธและออกไปจากโต๊ะซะ เราต้องการความช่วยเหลือ
เอ้า เฮ้ย นี่มันเป็นภารกิจเร่งด่วนมีการแทรกแซงของกองทัพอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เราจะต้องไปช่วยเขารบ รับคำสั่ง ฮึบ ได้เลยครับหัวหน้าผมจะจัดการเอง หน้าที่ของตำรวจที่ดีก็คือต้องทำได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว มีอาวุธอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเป็นกระสุนปืนนะคะแล้วก็ปืนกระบอกเล็กหนึ่งกระบอก
ตอนนี้มีคนแฮกเกอร์แฮกเงินในบัญชีของตำรวจของพวกเราไปหมดเลยฉันเกรงว่าพวกเราจะไม่มีเงินเดือนอ่ะนะ
โหยยิงเพื่อนเพื่อนกันเองได้ไหมเนี่ย ภารกิจของเราก็คือขาดการติดต่อมีการติดต่อกลับมาจากกองพลแทรกแซงที่โรงไม้เฮ้ย นี่มันกบฏชัดๆเลยนี่นะเราต้องไปที่โรงไม้นะคะตรงนี้ part นี้อย่างมันมีการไล่ล่ากันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีภารกิจพิเศษด้วยแป้งเชื่อว่าเหล่าตำรวจจะต้องไปกองอยู่ตรงนั้นแน่นอนที่สำคัญนะเราจะเจอกับผู้ร้ายนะคะที่หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้ที่ขนของเถื่อนแล้วก็น่าจะมีการปล้นกันด้วยนะคะ
นี่นายคิดว่าเราจะรอดไหม
รอดดิเพื่อนแต่ว่าถ้านายขับรถฉันว่าอาจจะไม่รอด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว และขอให้นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ไม่อยากเชื่อเลยว่า จ่าจะร่วมมือกับอาชญากร ออกไปจากที่นี่กันเถอะมีคนแจ้งสารวัตรแล้วเหตุเรื่องนี้
สวยแล้วไง โอ้ย โอ้โหย เฮ้ยเพื่อนเรา เพื่อนอ้อตาย
อย่าตายละสหายเรายังต้องการคุณอยู่คาริสตัน
โอ้ยขอบคุณที่เล่นนะ จบอย่างงี้ โหก็ถือว่าตัวเกม demo เนี่ยทำออกมาให้เราได้เล่นเยอะมากๆเลยนะคะมีการไล่ล่ามีการแบบแก๊งมาเฟียอะไรด้วยเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยนะถ้าเกมตัวเต็มมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนถอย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 
ว้าย พี่ไบค์ลากมันไปก่อนโอ้โหโอ้โหเห็นอย่างชัดเจนเห็นอย่างชัดเจน
ฉันลากอยู่
กลับมาอีกทีวีเจ็ดสี
ฉันลากอยู่
แล้วตู้เซฟเปิดหรือยังพี่กิต เอาเปิดแล้วนี่